หลายๆคนคงได้ข่าวคราวของ Intel ซี พี ยู Generation ที่ สิบ นะครับ ที่กำลังจะลง พี ซี กันใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ครับมันมาแล้วครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูกัน ว่าไอ้เจ้า Gen สิบ ที่ว่าเนี่ยมันน่าใช้หรือมันไม่น่าใช้มันเป็นยังไงมีกี่ core มีกี่ thread กินไฟเท่าไหร่เมนบอร์ดต้องใส่แบบไหนครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ อย่างที่เกริ่นกันไปครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ซี พี ยู ครับ นั่นก็คือ ซี พี ยู ตัวใหม่จากทาง Intel ที่เป็น Core i Series ใหม่นะครับ เป็น สิบ Gen หรือ Generation ที่ สิบ กันแล้วครับสำหรับ ซี พี ยู ในรุ่นนี้เท่าที่ confirm และเปิดตัวแน่นอนในวันที่ สิบ พฤษภาที่ถึงนี้นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ เมษายนเนาะอีกประมาณ สิบเอ็ด วันครับ ก็จะมี ซี พี ยู รุ่นใหม่ สาม รุ่นออกมาดังนี้ครับ ตัวที่ หนึ่ง ครับ เป็น Core ไอ เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เค นะครับ เป็น ซี พี ยู ตัวท็อปที่สุดในฝั่งของ ไอ เก้า ในกลุ่ม Consumer หรือผู้ใช้งานทั่วไปครับ มาพร้อมกับ Core สิบ Core นะครับ และ thread ยี่สิบ thread ช่วยกันประมวลผลครับ ความแรงของเขาอยู่ที่ ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ในส่วนของ Boost Clock สูงสุดนะครับ ซึ่งถือว่าแรงมาก ตัวต่อมาครับจะเป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับ และตัว Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ เค นะครับ จะเห็นว่าทั้ง สาม ตัวที่เปิดตัวมาเป็นรหัส K หมดเลยครับ โดยจะมี ที ดี พี ที่สูงขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ทั้งหมดครับ ตัวแรมนะครับ ถ้าเป็น ไอ เจ็ด และ ไอ เก้า เบื้องต้นใส่แรมที่เป็น Standard ได้คือ bus สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์จากเดิมที่ใช้ bus สองพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนของ ไอ ห้า ยังรองรับตัวเริ่มต้นอยู่ที่ bus สองพันหกร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตัวแรมมี speed สูงขึ้น มี ที ดี พี นะครับเยอะขึ้นนะครับทำให้ตัว ซี พี ยู มีความแรงมากขึ้นนั่นเอง เทคโนโลยีครับยังเป็น สิบสี่ นาโนเมตรอยู่นะ ในส่วนของ motherboard ที่รองรับนะครับ ก็จะมีทั้งข่าวดี และก็มีเรื่องให้เสียตังค์ด้วยนะครับ ข่าวดีก็คือเมนบอร์ดที่เป็น แซด สี่เก้าศูนย์ หรือเมนบอร์ดที่เป็น สี่ร้อย ซีรีส์ทุกตัวครับ ยังสามารถใช้ Heatsink แบบเดิมได้อยู่ เพราะตัวยึดเหมือนเดิมครับ ตัวรูน็อตสี่รูเหมือนเดิมทุกประการ ใช้ชุดน้ำที่รองรับ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Corsair Cooler Master Thermaltake หรือแบรนด์ไหนๆนะครับใช้ได้หมดโดยไม่ต้องเปลี่ยนขายึดนะครับ แต่ไม่สามารถใช้กับเมนบอร์ดตัวเก่าได้ นั่นก็คือเมนบอร์ดในซีรีส์ สามร้อย ซีรีส์นะครับ ไม่สามารถใช้ได้ ถึงแม้ตัว ซี พี ยู จะเท่าเดิม แต่ตัวขานะครับ ขาบนเมนบอร์ดมีความละเอียดมากขึ้น ตัวเดิมจะมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ขาครับ ส่วนตัวใหม่ที่เป็น แซด สี่เก้าศูนย์ รวมถึง สี่ร้อย ซีรีส์ทุกตัว จะเป็นขา หนึ่ง พันสองร้อย ขาแทนที่ครับ ซึ่งขามันจะไม่ตรงกันสาเหตุที่มีขาเยอะขึ้นผมเข้าใจว่าน่าจะมาช่วยในส่วนของการจ่ายไฟให้นิ่งขึ้นนะครับ การรับส่งข้อมูลอะไรต่างๆ นั่นเองก็เลยเป็นที่มาของการต้องเปลี่ยนซ็อกเก็ตนะครับ รวมไปถึงในเจเนอเรชันที่ สิบ นะครับ ยังเป็น พี ซี ไอ อี นะฮะเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ พี ซี ไอ อี เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะ แต่สามารถใส่ สี่จุดศูนย์ ได้ แต่ speed จะลดลงมาเหลือ สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ตัว RAM ก็ยังเป็น RAM แบบ Dual Channel เหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งนี่ก็คือภาพรวมของตัวชิปครับ และในวิดีโอนี้เราก็มี Motherboard นะครับ สอง ตัวจากแบรนด์ ASUS มาให้ได้ดูกันนะครับ เป็นชิป แซด สี่เก้าศูนย์ ทั้งคู่เลย ตัวหนึ่งจะอยู่ในช่วงประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับ นั่นก็คือ ROG STRIX แซด สี่เก้าศูนย์ A Gaming ครับใครที่ชื่นชอบสายขาวตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ รวมไปถึง ROG Maximus สิบสอง นะครับ Hero WI-FI ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแกะกล่องตัวท็อปให้ดูก่อนกันแล้วกันนะครับ กับ Maximus Hero ตัวนี้เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ROG Maximus สิบสอง นะครับ หรือ เอ็กซ์ ไอ ไอ เป็นเลขโรมันนะฮะ ก็คือ twelve เนาะ X ก็คือ สิบ ไอ ไอ ก็คือ สอง นะครับ I หนึ่งตัวก็คือเลขหนึ่งนะ Hero นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับ ซีรีส์ท็อป Maximus ของทาง ASUS ครับ แต่จะเป็นตัวท็อปซึ่งก็มี line up แยกอีก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวประมาณตัวกลางๆนะครับ มาพร้อมฟีเจอร์เยอะแยะเลยนะครับ ตัวหน้ากล่องนะครับ ก็ตามสไตล์ของ ASUS เลยฮะ ดุดันแน่นอนอยู่แล้วในกลุ่มของ ROG ยิ่งเป็น Maximus ยิ่งต้องจัดหนักนะครับ มีฟีเจอร์ต่างๆ เยอะแยะมากมาย เช่นการรองรับการ เอส แอล ไอ นะครับ two way เอส แอล ไอ รองรับการ Crossfire ได้ทั้ง two way และ three way เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของฟีเจอร์ระบุเอาไว้เยอะมาก นี่ไม่ว่าจะเป็นตัว Optimem นะครับ การ Overclock ในส่วนของตัว RAM ให้มีspeed สูงนะครับ latency ต่ำอะไรแบบนี้ มีในส่วนของ Dual LAN นะครับ ซึ่ง LAN ของตัว motherboard ตัวนี้ครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบ กิกเลยนะครับ เป็น Dual LAN ด้วย ตัวหนึ่งจะวิ่งประมาณ สอง กิกนะครับ ก็คือ สองพัน เมก อีกตัวหนึ่งก็สูงสุดอยู่ที่ หมื่น เมกนะครับ หรือประมาณ สิบ กิกนั่นเองนะฮะ เป็น สิบ กิกะบิตเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆ บนตัว motherboard ที่เรียกว่าจัดเต็มและสวยงามมาก เราแกะตัว motherboard มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ตอนแกะตัวกล่องออกมา จะเห็นถึงความหรูหราอลังการนี่โลโก้ ASUS ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะมีการต้อนรับนะครับ เข้าสู่สาธารณะแห่งเกมนะครับ หรือ ROG นั่นเองนะฮะ แกะออกมาตัว motherboard จะอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ อลังการมาก นี่ตัวเมนบอร์ดนะครับ แน่น ๆ เลย แล้วก็จะมีตัว bundle นะครับ ภายในกล่องอยู่พอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคู่มือการใช้งานคำขอบคุณนะครับจากทาง ROG สติกเกอร์นะครับตัวนี้ครับสติกเกอร์ ROG นะฮะเอาไว้แปะที่สายได้นะครับ เวลาเรา maintenance เครื่องก็จะดูได้ง่ายนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ เยอะมากครับ นี่ อันนี้จะเป็นสาย อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเสา wireless ครับ ซึ่งรองรับ wireless แบบ เอ เอ็กซ์ นะครับ หรือ Wi-Fi หก Wi-Fi หก นั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็น SATA นะครับ ซึ่งจะมาเป็นแพ็คสี่เส้นเลยนะครับ เป็นหัว แอล สอง และหัวตรงอีกสองนะครับ นี่นะครับเป็นตัวพัดลมระบายความร้อนนะครับ ตัวจิ๋วเอาไว้ระบายความร้อนในส่วนของภาคจ่ายไฟอะไรต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีมีสกรูน็อตสำหรับตัว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับ สายตัว อาร์ จี บี นะฮะ รวมไปถึง อันนี้ชอบมากพวงกุญแจครับ แถมมาให้ด้วย เท่มากนะ ยึดดีกว่า พวง <laughs> กุญแจ อาร์ โอ จี นะครับ ซึ่งนี่ก็คือของที่ bundle มาให้ภายในตัวเมนบอร์ดนะครับ เยอะทีเดียว และอีกสิ่งหนึ่งที่ยังคงมีอยู่นะครับ คือ ดี วี ดี Driver ครับ ตัวนี้ก็ยังมีมาให้เนาะ เรามาดูกันที่ตัว Motherboard กันบ้างนะครับ หน้าตาของเขาดุดันสวยงามตามสไตล์ของ ASUS เลยนะครับ พี ซี บี เป็นแปด layer นะครับ พี ซี บี สีดำสวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Socket นะครับของ ซี พี ยู ซึ่งก็จะใส่ ซี พี ยู ที่เป็น Generation สิบ นะครับ ถ้าเอาตัวเก่ามาอย่างที่แจ้งคือใส่ไม่ได้นะครับ บริเวณรอบๆตรงนี้จะเป็นตัวชุดการระบายความร้อนของตัวภาคจ่ายไฟให้กับตัว ซี พี ยู นะครับ ตัวเฟสไฟจะเป็น สิบสี่ บวก สอง เฟสนะครับ หัวต่อในส่วนของไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ จะเป็นแบบ solid ด้านในด้วย pin solid ก็คือจะเป็นโลหะด้านในเป็นชิ้นๆเลยนะฮะ ก็จะไม่บอบบาง ไม่ต้องกลัวว่าถอดเข้าถอดออกแล้วจะพังนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น แปด pin บวกกับ สี่ pin เพื่อจ่ายให้ ซี พี ยู ได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของสวิตช์เปิดปิดนะครับ อะไรประมาณนี้อยู่ตรงนี้ มีไฟ debug code เพื่อที่จะแสดงสถานะของตัวเมนบอร์ดนะครับ ว่า coding ตรงนี้เนี่ยรหัสนี้เป็นอะไรยังไง คอมค้างไหมคอมเปิดติดไหมอะไรต่างๆ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ในฝั่งของตัว แรมจะเป็น แรมแบบ Dual Channel นะครับ ใส่ได้ทั้งหมด สี่ แถว รองรับแรมเริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะครับ หรือจะใส่แบบ โอ ซี ก็ได้ สี่พันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็ใส่ได้ หรือจะมาใส่มากกว่านั้นก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็ Overclock ใน BIOS เอานะครับตัว SATA ครับมาด้วยกันทั้งหมด หก พอร์ตนะครับ ตัว ยู เอส บี นะครับสามารถต่อเสริมได้นะครับภายในตัว Motherboard ได้สูงสุด เจ็ด พอร์ตด้วยกันนะครับ และด้านหลังนะครับต่อได้อีก สิบ พอร์ตด้วยกันก็ถือว่าเยอะพอสมควรทีเดียว ในส่วนของตัวไฟเลี้ยงของตัวพัดลมนะครับทั้งระบบเลยมีทั้งหมดด้วยกัน เก้า จุดนะครับ ถือว่าเยอะมากนะอ่ามีด้านบนนะครับ หนึ่ง สอง สามตรงกลางหนึ่งข้างหลังอีกหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ ก็เรียกว่าครบถ้วนครบครัน ต่อพัดลมด้านหน้า สาม ตัว ด้านบนอีก สาม ตัว ด้านหลังอีก หนึ่ง ตัวก็ยังเหลือนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือในส่วนของการรองรับ เอ็ม ดอท ทู นะครับ รองรับ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ได้สูงสุด สาม ตัวนะครับ มีตรงนี้ หนึ่ง ตัว สอง ตัว และ สาม ตัวนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ ระบบเสียงของเขาจะเป็นระบบเสียงอย่าง Supreme เอฟ เอ็กซ์ ครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อการ์ดต่างๆนะครับ ช่อง พี ซี ไอ นะครับ ก็จะมีช่อง พี ซี ไอ อยู่ด้วยกัน สาม ช่องเป็น พี ซี ไอ สาม จุดศูนย์ เอ็กซ์ สิบหก นะครับ ซึ่งถ้าต่อ สอง ช่องบนพร้อมกันมันจะวิ่งที่ เอ็กซ์ แปด นะครับ ส่วนช่องล่างจะวิ่งที่ เอ็กซ์ สี่ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง มาให้อีก หนึ่ง สอง และ สาม อันนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันก็ใช้เลนเดียวกับตัว เอ็ม ทู นะครับ ถ้าต่อ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี อยู่ มันจะใช้ในส่วนของการ์ดไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีในฝั่งของตัวการระบายความร้อนนะครับของตัวภาคจ่ายไฟนะฮะก็จะมี heat pipe สลับกับตัว heat sink สีดำสุดเท่เลย มีกรอบตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีไฟแสดงสถานะ เป็นกรอบที่เอาไว้บังในส่วนของ component ต่างๆนะครับ เสริมความสวยงามมีโลโก้ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีไฟในส่วนของดวงตา อาร์ โอ จี ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีกรอบในส่วนของตัว Audio ด้วยเขียนไว้ว่า Supreme เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้ระบบเสียงถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ก็คือตัว Motherboard แบบ Unbox ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ในฝั่งของตัว ไอ โอ Shield จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับด้านหลังก็จะประกอบไปด้วยปุ่ม Clear BIOS นะครับ ปุ่ม Backward BIOS นะครับ ยู เอส บี ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ LAN ครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันเป็นแบบ Dual LAN นะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี สามจุดสอง แบบเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Type C หรือ Type A นะครับ มีช่องต่อ Wi-Fi นะครับ และ Audio เจ็ดจุดหนึ่ง รวมถึง เอส พี ดี ไอ เอฟ ด้วยนะฮะ ซึ่งนี่ก็คือ Motherboard Maximus สิบสอง Hero Wi-Fi นะครับ ใครที่สงสัยว่าการ์ด Wi-Fi อยู่ตรงไหนนะครับ มันก็จะอยู่บริเวณด้านในตรงนี้ นี่นะครับ บอร์ดตัวนี้นะฮะสำหรับคนที่ต้องการ Overclock นะครับ หรือชื่นชอบความเท่ ตัวนี้จัดได้ครับ ราคาไม่ต่ำกว่าหมื่นกว่าๆแน่นอนนะครับ ซึ่งนี่คือตัวที่เรียกว่าตัวท็อปตัวหนึ่งของทาง แซด สี่เก้าศูนย์ จากทาง อาร์ โอ จี เลย เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งเป็น ASUS ในตัว Strix ครับ ตามไปดูเลย ตัวต่อมาครับ ROG STRIX แซด สี่เก้าศูนย์ A Gaming นะครับ เป็นซีรีส์สำหรับผู้ใช้ระดับกลางครับ ในกลุ่ม Mid Range นะครับ ใครที่ต้องการ แซด สี่เก้าศูนย์ ในราคาไม่สูงจนเกินไป หน้าตาโอเคใช้ได้ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ ในซีรีส์ Strix จาก อาร์ โอ จี หน้ากล่องแสดงถึงความขาววิ้งมาก ๆ เลยนะฮะ นี่ดีไซน์เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ความขาวแบบนี้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ที่ตัว motherboard มีระบุเอาไว้เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็น Aura Sync ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี นะครับที่เป็น สามจุดสอง นี่ครับ ไอ โอ นะครับที่เป็นแบบ Pre-mount มาให้เลยนะฮะแล้วก็ฟีเจอร์ระบุต่างๆไว้ว่ารองรับในส่วนของตัว Core i นะครับ สิบ Gen เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นี่เมนบอร์ดนะครับ bundle นะครับที่แถมมาให้ในกล่องแน่นอนตัวนี้เท่มาก พวงกุญแจ สติกเกอร์ cable tie นะครับ สาย อาร์ จี บี นะครับ ใบขอบคุณ คู่มือการใช้งานพร้อมแผ่น driver ด้านใน นี่ สาย SATA ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ชุด สาย อาร์ จี บี ชุดหนึ่ง สกรูน็อต เอ็ม ทู นะครับ แล้วก็ขายึดพัดลมนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่มีพัดลมแถมมานะ แต่สามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้นะครับ หาเทียบเอาตามอมรก็ได้ครับ สบายๆเลยเอาไว้เป่าพวก MOSFET เอาไว้เป่าพวกอุปกรณ์ภาคจ่ายไฟอะไรแบบนี้นะครับ ตัวกล่องนี่ผมชอบมากนะ ชอบเป็นการส่วนตัวเลย ดีไซน์สวยดีนะฮะ สวยนะครับ ส่วนตัว motherboard เอง อยู่ในซองแบบนี้เลยนะครับ เปิดกล่องออกมาเนี่ย ทีแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะขาวทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับกลายเป็นสีที่เอามาเป็นลูกเล่นใหม่นะครับ ก็คือสีดำตัดสีเงินแล้วตัดด้วยสีขาวนะฮะ สวยดีสวยดีนะครับ ตรงนี้จะมีไฟในส่วนของ Aura Sync ที่สามารถ control ได้ผ่านซอฟต์แวร์ครับ ซี พี ยู ที่รองรับตรงนี้ครับ แน่นอนรองรับได้ทุกตัวตั้งแต่ ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ เก้า ในฝั่งของ Gen สิบ นะครับ แรมเป็น Dual Channel เหมือนเดิมนะครับ มีตัว sink ระบายความร้อนในส่วนของภาคจ่ายไฟที่จะเป็นสีเงินนะครับ ตัว sink จะไม่มี heat pipe แล้วนะอ่าจะเป็น heat sink pure ๆมาเป็นแบบ passive ก็คือไม่มีพัดลมระบายความร้อนมานะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น แปด pin บวก สี่ pin นะครับ แล้วก็จะมี เอ ที เอ็กซ์ นะครับที่เป็นไฟเลี้ยงอยู่ฝั่งนี้นะครับ แรมแน่นอนว่าเป็น Dual Channel นะครับเหมือนเดิม ตัวพัดลมระบายความร้อนนะครับอยู่ที่ เจ็ด หัวอ่าเป็น สี่ pin เจ็ด หัวเลยนะครับใส่ได้เต็มๆ ด้านหน้า สาม ด้านบน สาม ด้านหลัง หนึ่ง โดยที่ไม่ต้องใช้ hub อะไรให้มันยุ่งยากเลยนะครับ ตัวการ์ดครับเป็น พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ สิบหก ได้ สาม ตัว หนึ่ง สอง และ สาม ครับ เอ็ม ดอท ทู ครับได้ สาม ตัวเหมือนกันนะครับ แต่จะมีความแตกต่างจากตัวที่แล้วตรงที่ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ใส่ได้ สอง นะครับ ด้านนี้นะฮะนี่ส่วนด้านตรงนี้จะเป็น เอ็ม ดอท ทู สำหรับการ์ด Wi-Fi ซึ่งบอร์ดตัวนี้จะไม่มีการ์ด Wi-Fi มาให้แต่สามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้นะครับสำหรับตัว motherboard นะครับหัวที่ connector เพิ่มเติมเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน แปด ช่อง ยู เอส บี นะครับส่วนด้านหลังเองที่เป็น ไอ โอ panel นะครับก็จะมีเพิ่มอีก แปด ช่องนะครับรวมเป็น สิบหก ช่องของ ยู เอส บี ซึ่งเยอะมากนะครับเหมาะสำหรับ creator สุดๆกันไปเลยครับถ้าสังเกตเห็นการดีไซน์ดีๆนะฮะจะมีลวดลายสติกอะไรต่างๆ ระบุเอาไว้เยอะมากนะครับ ซึ่งแน่นอนไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับการดีไซน์จากทาง อาร์ โอ จี นะครับ ตัวเมนบอร์ด พี ซี บี ก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่จะแซมมาด้วยเป็นแถบตัดขวางสีขาวนะครับ ค่อนข้างสวยอยู่ภาคจ่ายไฟนะครับในฝั่งของ ซี พี ยู จะมีอยู่ด้วยกัน สิบสี่ เฟสนะครับ ระบบเสียงนะครับจะเป็น Supreme เอฟ เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับ บริเวณพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ ก็ครบถ้วนครบครัน ไม่ว่าจะเป็น DisplayPort เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยู เอส บี นะฮะ รวมกัน แปด พอร์ตครับ มี LAN ที่เป็น LAN แบบ สองจุดห้า กิกะบิตมาด้วย รวมไปถึงมี Audio เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ และ เอส พี ดี ไอ เอฟ นะครับ นี่ก็คือตัว Motherboard ROG STRIX นะครับ แซด สี่เก้าศูนย์ เอ Gaming นะฮะ ถ้าไปอยู่ในเคสขาวเนี่ยน่าจะสวยน่าดูเลยเนาะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันแบบประกอบกันอีกครั้งดีกว่า กับเคสขาวของน่าจะเป็น Corsair แหละ เดี๋ยวทำให้ดูกันนะครับ นี่ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับกับตัว Motherboard นะครับ แซด สี่เก้าศูนย์ รอบนี้จะเป็นของทาง ASUS ครับ ทั้ง สอง ตัวทั้ง Maximus ตัว สิบสอง HERO WI-FI นะครับ แล้วก็ ROG STRIX แซด สี่เก้าศูนย์ นะครับ ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับ เราก็เลยรีวิวอะไรไม่ได้มาก รวมไปถึงตัว ซี พี ยู ยังไม่สามารถเปิดเผยในส่วนของ Performance ได้ ซึ่งถ้ามากันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวซ้ำกันให้ดูอีกที รวมถึงประกอบและจัดสเปคให้ดูกันด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆที่สนใจนะครับเก็บสตางค์เก็บเงินรอกันไว้ได้เลย เพราะว่าในฝั่งของ ซี พี ยู ทั้งหมดนะครับจะเปิดขายในเร็วๆนี้แล้ว อย่าลืมนะครับ ถ้าใครจะซื้อคอมเครื่องใหม่ Gen สิบ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับในกลุ่มของ Motherboard ของทาง ASUS ทั้งตัว Maximus และตัวที่เป็น Strix ตัวนี้ด้วยนะครับ วันนี้บิ๊กขอตัวลาไปก่อน ยังไงซะ รอรีวิวฉบับเต็มกันได้เลยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ ASUS ประเทศไทยและ Intel ประเทศไทยด้วยครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บิ๊กด้วยนะครับ